รู้ไหมคะว่าข้าวเกรียบปากหม้อที่ทำง่ายๆในกระทะแบบนี้ แช่ในน้ำกะทิที่ชุ่มฉ่ำเนื้อแป้งของข้าวเกรียบปากหม้อมีความหอมใบเตย และก็นุ่มละมุนลิ้นมากๆ จัดเสิร์ฟคู่กับใบสลัดสดๆ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟแรง ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป 56 กรัม หอมแดง 100 กรัม ผัดหอมแดงจนกระทั่งมีสีที่ใส จากนั้นใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำละเอียด 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ผัดให้มีกลิ่นหอม แล้วนำหัวไชโป๊หวานเค็มที่หั่นเป็นลูกเต๋าก่อนหั่นล้างทำความสะอาด ใส่ลงไป 114 กรัม ผัดจนกระทั่งหัวไชโป๊เริ่มมีกลิ่นหอม แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าว 160 กรัม ผัดให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเริ่มเดือด ก็จะใส่หมูสับลงไป 250 กรัม การที่ใส่หมูสับหลังน้ำตาลมะพร้าว จะทำให้หมูสับไม่มีความแข็งกระด้าง แล้วก็มีความนุ่ม ไส้ที่ทำออกมาจะอร่อยมากกว่าเดิมค่ะ เมื่อเคี่ยวจนส่วนผสมเริ่มแห้งแล้ว ก็จะใส่ถั่วลิสงอบบด 135 กรัม เป็นอันดับสุดท้าย ผัดต่อไปอีกสักครู่ ก็ปิดไฟ แล้วยกขึ้นได้เลยค่ะ เทใส่ลงในชามไว้ พักจนกระทั่งไส้เย็น แล้วจึงปั้นเป็นก้อน นำแป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 4 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1/4 ช้อนชา ใส่ในชามผสม คนให้เข้ากัน จากนั้นจะเติมน้ำใบเตย 150 มิลลิลิตร นำใบเตย 30 กรัม ปั่นกับน้ำเปล่า 180 มิลลิลิตร แล้วคั้นเอาแต่น้ำใบเตย แล้วเติมกะทิลงไป 1 ช้อนโต๊ะเป็นอันดับสุดท้าย คนให้เข้ากัน จากนั้นปิดฝาแล้วพักแป้งไว้เป็นเวลา 10 นาที นำกะทิ 200 มิลลิลิตร ใส่น้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา นำไปตั้งบนเตาไฟ จะใช้ไฟกลางค่อยๆกวนน้ำกะทิไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกะทิเริ่มร้อน ปิดไฟแล้วยกขึ้น แล้วในส่วนของไส้ก็จะปั้นก้อนละ 1 ช้อนชา ตั้งกระทะให้ร้อน ใช้ไฟกลาง เมื่อกระทะเริ่มร้อน ยกกระทะขึ้น แล้วก็ตักแป้งหยอดลงไป เมื่อหยอดลงไปเสร็จแล้วก็จะปิดฝา จะใช้เวลาประมาณ 2 นาที เพื่อให้แป้งสุก แล้วจะแปรงกับน้ำกะทิที่ทำไว้ แปรงบนแผ่นแป้งด้านบนเพื่อให้แป้งมีความชุ่ม จากนั้นก็จะปิดฝาอีกครั้ง ใช้เวลา 10-20 วินาที จากนั้นปิดไฟและเปิดฝาหม้อขึ้น แบ่งแผ่นแป้งออกเป็น 4 ส่วน นำไส้ลงไปวางทั้ง 4 ก้อน แล้วก็ค่อยๆตะล่อมแผ่นแป้ง พับทางด้านขวาและด้านซ้ายมาประกบกัน แล้วก็ม้วนให้เป็นชิ้นแค่พอคำแบบนี้เลย เมื่อพับตัวขนมปากหม้อในกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำไปแช่ในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ น้ำกะทิจะทำให้ตัวขนมปากหม้อมีความอร่อยที่มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตัวแป้งในสูตรนี้จะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ นุ่มแทบละลายในปาก แม้แช่เย็นข้ามคืนก็ยังนุ่มเหมือนเดิม นำใบสลัดที่เราชอบ ตักปากหม้อลงไป แล้วก็เติมกระเทียมเจียวสักเล็กน้อย ตามด้วยพริกด้านบน อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามได้ค่ะ